เอ้ย
ว้า วเป็นผู้แอบ
ยังไงอะ ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว
แล้วนะเมื่อกี้ทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไงทำเป็นของแล้วแบบ
skill แรกที่แจกมาเลยอ่ะ
มันลากไปลากมาได้ต้องกดค้างด้วยเหรอ
ใช่ค้างแล้วก็ลากไปลากมา
คุณโจ ใครเป็นใครเป็นผู้หานะ
ครับ อ่านัตเตอร์ครับ
ครับ
มอเตอร์
คุณโจเห็นผมไหม <laughs> เห็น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 ผมไหม
โอ้ย
เอาโดน
โอ้โคตรเกี่ยม skill นี้เออเพิ่งรู้ว่าต้องกดค้าง
เนียนเอาเรื่องใช่
ถอยลูกมะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะพร้าว
เอาเรื่องเนียนมากเฮ้ย ชิบหายแล้ว
<laughs> โอ้อย่างเกียม skill แรก
ชิบหายแล้ว
โอ้ถ้าใช้เป็นตั้งแต่เล่นใหม่ๆนี่โคตร นึกว่าเสกได้
ชิบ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 หายแล้ว ชิบหายแล้วก่อก่อนกูดาวกูดาวกูดาวไว้ กูดาวไว้ กูดาวไว้ครับทุกคนผมจะไปอยู่บนยอดไม่น่ากดขยับเลย มันไม่เรียก
วงแตกวงแตก
โอ้แตก
ไปแล้วกระโดดดึง
อ่ะเนียน
ดึง ไปแล้ว
อ่า จุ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  เราต้องเป็นอะไรสักอย่าง เออ นี่ก็ไม่ได้วะ เฮ้ยใครวิ่งไล่กันอะ ใจเย็นดิ หาย เปลี่ยนไปก่อน ผมต้องเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเลยแหละ ได้นะ ไอ้สีฟ้าๆนี่คืออะไรอะวงกลมสีฟ้าเนี่ย พลังสีฟ้าคืออะไรเหรอ
อุ้ย
<laughs> คือร่างแยกไงพี่
ร่างแยกของใคร
ไอ้ skill แรกที่เราได้มา skill เสกของอ่ะกดค้างแล้วเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้โคตรเท่เลย
เฮ้ยทำไมเพื่อนมาหาเราเหรอ
โอ้โห โคตรเกลียด
ใครใครเจียใครเจียใครใครใคร
เป็นได้เป็นได้ เป็นได้
ใคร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 
ดูว่าวัวที่พี่น้อง
ฮะ
ตะวน
เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
skill สิง
ไปด้วยไปด้วย
skill สิงไม่
คุณต้ามาคุณต้ามาต้ามาเร็ว คุณต้ามาเร็ว ต้ามาเร็วคุณต้ามาเร็วจะครบองค์แล้วเนี่ย
มีอ่ะมีที่เรือละ
เออ มามามาพยายามมาพยายามมา
จริงวะเนี่ยจริงวะ
เออเออจริงๆมาดิคุณคุณต้าขยับมาขยับมาขยับมา หลังเขาหลังเขา หลังเขาไม่รักเรา เห็นไหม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  เออ
โอ้โหโคตรได้
ฮะกี่อะไรนะ ตรงนี้เหรอ
วงแตกวงแตก ทำไมมีแต่คนหิวแต่ก็หิวเหมือนกัน วงแตก นัตเตอร์ไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่เห็น
โอ้ย มาแล้วมาแล้วมันพามาแล้วมันพามาแล้ว โคตรเสียวอ่ะโคตรเสียวเลย โคตรเสียว
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้นั่นเหรอ
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละ กูไปแล้วเว้ย เร็ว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  อืมไม่มีไม่มีเราคือบันไดแค่นั้นแหละ
โอ้ยเกือบตาย
เกือบวงแตกวงแตก
ดอกเตอร์มะพร้าว เฮ้ยใครอยู่บันไดอ่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะมันยิงไม่โดนอ่ะ
ก็คือล่างกันยังไง
ไม่ใช่ยิงไม่โดน
มันเห็นนะแต่มันยิงไม่โดน
นายวิ่งผ่านเรา บันไดเนี่ยเรา